สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก้าอีหยัง
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณอิ๋ว
เดี๋ยวไม่ควรน้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจะไหนบอกให้เปิด วันนี้ไม่ควรน้อยจะมาเปิด
มาเปิดของ
ของพี่อิ๋วส่งมาให้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นโบน้องโมเบลนะครับจะเป็นสีไหนกัน ของสวยๆกับ
โอ้โห
ของขวัญส
โอ้
องสีนะครับ กองหนุ่มนิ่มนะบ้าง
ของนุ่มนิ่มอันหนึ่งค่ะ
ตัวใดนี่
สีม่วง
ขอเอาหมด
มันสี
โอ้นั่นละมุนนำ
สีชมพูหวานแหวว โบ
เอาไปก็จะได้ติดดินแล้วขันใจ
ใส่จะได้บ่ได้
ใส่
ใส่
โชว์บ้าง
ใส่สร้างจะได้ใส่สร้างจะ
เขามีแนวหัด
จะซื้อยางยืดดิ
โบตัวนี้
อันเดียว
ยางยืด
สวยไหมไม่น้อยลองใส่ดิ
โอ้โอ้โบตัวนี้ก็ใส่
ซ้ำโบคนเลยตัวนี้เนาะ
โบคนนั่นแหละ
จ้าแล้วอีกอันหนึ่ง
อันนี้ไว้เก๋
เขาว่าเต
เอออีเก๋ใส่
เขาได้บอก
พี่อิ๋ว
บอก
บอกของเก๋
โบคนติ
เบอร์โบเอามอน
บ่ใส่คน
บอไม่สร้าง
จะใส่จังได๋จัง
ก็สายนี่
ใช้หัดอะไรวะ
สายยืดอันเนี้ย ก็ไปหูหัดคือจังอันเฮาหัดหนามัน
ตัวนั้นได้ถอด
นี่อันนี้ให้
ตัวนี้ก็ต้องถอดออก
อันนี้ก็ต้องถอดออกแล้วเอาออก
ตัวนี้ถอดออกตัว
เพราะมันเป็นอันนี้หัวคน เอาแกะอันนั้นไหมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกือบ รองเท้า
ยางมาใส่ถุง
ใส่เบิ้งมาใส่โบเบิ้งเดี๋ยวมาใส่โบเบิ้งมันคือบ่มาใส่ลง
เอามาใส่ลองมาใส่ดิโอปอน้องโอปอนะครับ ลูกพ่อควรนาด เล่น ลูกไม่เก๋
ไม่เก๋ลูก
เล่นอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่ลูกพ่อนาดบ่
ไม่ดูพ่อนาดป่ะจ้า ใช่ไหมคะ
โอเมนนะ สวยมากครับ หาแล้ว
ส
สีเขียวมาใส่กับสีเขียวได้บ่หรือคนละคือใส่ข้างเดียวกันคือเก่า
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วที่
ควรมด ต้องเบอร์ใหญ่ๆ
ขอบคุณนะครับสำหรับ โบนะครับสวยๆให้กับน้องช้างนะครับ กับพังนุ่มนิ่มด้วยนะครับ กับโมเบลแล้วก็เกิบ ของพี่อิ๋วนะครับคู่
รองเท้า
รองเท้า
รอง
<laughs> เกิบหมดละ
รองเท้าค่ะ
สอง คู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกคู่นะครับให้กับทีมงานพังโมเบลได้ใส่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
มาใส่โบเบิ่งเร็วๆเร็วๆมานี่เบิ่งมาใส่